มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ สองตัวฮะ
ตัวโตด้วยเด้อ
ตรงนี้มันจะไม่ลึกครับแต่ว่าตรง กลางๆนะฮะเรียบร้อย
กลางๆทางนู้นเนี่ยไม่แน่ใจ
พอรถแมคโคร
มาโคควักมันเป็นหลัน เป็นขั้นแล้วนะลงไป
ใจเย็นๆครับยกเร็วไม่ได้ นี่
ตาก็ดี
ก็ดี
ก็จะต้องหันไปทางนู้นหน่อย เออทางนั้น นี่แหละ มันเจอคนนี้พอดี ปลาจะโหลดออกแล้ว เดี๋ยวปลาโดดออก ม้วนให้มันไปฝั่งนู้นเลย
ยืดตรงนี้มันถึงจะ
ยืนตรงนี้เลยง่ายกว่าให้มันเอียงไปฝั่งนู้น
ยกที่ใหม่ๆไปเรื่อยฮะ
นี่มาแล้ว
โอ้
ตะเพียนน้อย
ตะเพียนน้อยครับยังดียังดีฮะ ไข่อีกแล้วมั้งตอนนี้
ไม่รู้ดิ วางเอียงๆไปทางนู้น เอาถุงใส่ไหมคะ ใส่งั้นมา
ยกทีสองทีเหมือนจะไม่ติดนะแต่ขอได้มีตา แต่มันยกเร็วไม่ได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวมาเข้า โย โอ้
อ้าวโอ้โดดไปหมดแล้วดีนะยังเหลือยังเหลือ เหยียบลงไปข้างล่างได้อีก เอาไม้ออกสิคะ เอาไม้ตรงนี้ออกเออน่ะ
เดี๋ยวถึงจะ เดินไปไกลได้หน่อย
เอาไม้สองอันนี้ออก เออเหยียบขึ้นมา นั่นแหละ มาอีกแล้วตัวโตด้วย
โตฮะ ไปเลาะแต่มัน
เลาะนี่ไงมันจะมาช่วงน้ำไหลพอดี
ตัว
เออวางเอียงไปทางนั้นนั่นแหละ
มาด้วยกัน ตัวปลา
<laughs> คนละขนาดเลย เอาถุงใส่ดีกว่าน่ะ ถุงอ่ะมัน ใส่ ระวังมันดิ้นออกจากสวกนะ ถอดรองเท้าดิมันยืนง่ายกว่า พันขางเกงไหม มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวก็ขยับมา
อะไรมาตึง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 อยู่
เอ้า ไม่ติดอ่ะ
มาหลอกเหรอ
แล้วฝั่งนี้จะลึกกว่าเลย
นะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อย
ดูสังเกตดูขายอสิ
เลาะแถวนี้ฮะ ได้ปลาก็ไม่ไปไหนอ่ะ
วาง วางเอียงไปทางนู้นก็ได้นะ
มันก็มาเรื่องมันนะ พันขางจริง
หันไปทางนู้นนะ เออนั่นแหละ นั่นแหละ
ไม่มีร่มเลยครับตรงนี้ ตีแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอ้ย อู้
อุ้ย
นึกว่าปลา
<laughs> กิ่งไม้ค่ะพ่อไหลลงไปแล้ว เนี่ยไปทางอัน
เดี๋ยวตรงนั้นดูนะ เอ๊ะ
เอ๊ะเงียบแล้ว
เดี๋ยวตรงนั้นดู
ขยับมา <laughs> ย้ายที่ก่อน ระวัง ระวังนะ
นู่นฮะ ฝูงนกฮะ
หนูฝูงนก นกกระยาง เพียบเลย หากิน นก หากินแมลงเลยเนาะ หากินนก หากินแมลง โอ้ติดแล้วหูยอ
นี่ โอ้
หูยออีกตัวหนึ่ง
ปลาสามเหลี่ยมตัวเล็ก
โอ้ ตัวเล็กก็ไม่เอาปล่อยเข้าไป ไม่จมน้ำอ่ะเดิน
แล้วก็ไปตามฝั่งนี่แหละครับวันนี้ มีแต่น้ำ
น้ำมายราบ มาแล้ว สองตัว
เหมือนน้ำไม่ลึกคิดว่าจะไม่มีปลา
อุ้ยไปแล้ว โอ้ยังติดอยู่
โอ้ย ตัวเล็กไม่เอามาหรอกเนาะ
ปล่อยเข้าไปเถอะ
ตัวมันเล็กมาก
เล็กมากก็ไม่ไหว ไม่เขย่าให้เขาหลุด <laughs> เขาจะหลุดไหมอ่ะ
ไปนะ ไซส์ขนาดนี้ฮะ
ใส่ขนาดนี้ก็ดีอ่ะกำลังดีเลย ระวังโดดออกนะ โดดออกแล้วตัวนั้น
ขนาดนั้นตื้นยังยกไม่ทันมันเลย
<laughs> โดดเก่งนะคะ ตัวน้อยเอาตัวน้อยออก ออกแล้วออกแล้ว เอียงฝั่งนั้นเอียงไปไกล ตรงนี้มันเป็นแอ่ง ฮะ มันเอียงข้างนี้
มันไม่รู้เลยตรงนี้ ที่ใหม่ๆไม่รู้ว่าน้ำตรงไหนลึกไม่ลึกฮะ ตะเพียนตัวโตไม่มาแล้วว่าตะเพียนตัวโตนะ
โอ้ ดูบน
อ๋อเหมือนมีปลา
<laughs> หมาวิ่งตาม <laughs> หมาวิ่งตาม <laughs>
ตามเจ้าของ
อืม มันวิ่งตาม ไปตัวก็
ฮะ
<laughs> มาอีกตัวแล้ว สองตัวเลย
สองตัว
เออ ตัวแดงนี่วิ่งตามตูดยังไม่ถึง คอยดูนะคอยดูนะ อุ้ย อะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะ
บุ๊บหนูมาปลาเกี้
อ้าว
เอ้ย
ยอมันก็ไม่มีรูขาดเด้อ
โอ้ปลา เราคิดว่าติดปลาอะไรกี้บุ๊บ เอ้ย
ว้ายผีหลอก
ไม่หรอกมันไม่รู้อะไรมันปลาหรืออะไร พอยอมัน อาจจะเอา เห็นตัวก็ได้เห็นตัวยังดีอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เออ คิดในใจว่าปลาตัวโตเนี่ย หรือว่ามวลน้ำเหรอ ยกขึ้นแล้วน้ำมัน
ไม่น่าใช่มันดึงเลยนะ
ใช่เหรอ ก็กลับไปยกที่เดิมทีนี้
กลับมาอยู่แถวนี้
กลับไปกลับมา เอออะไรนะเห็นตัวยังดีนะ อันนี้ก็ไม่รู้เลยทีนี้
อุ้ย ตกใจหมด
นู่นครับจุดนู่นยิง
นู่นเขายิง
เอาไล่นกฮะ
ปืนไล่นกเขาจุดประทัดเขายิงปืน
นู่นครับเต็มเลยนะ
จุดประทัดไล่นกนู่นแตกฮือ
สูงนะฮะ
ฝูงเบ้อเร่อเลย ไปกินข้าวเขา ติดกิ่งไม้พ่อ
นะ
มันต้องมีกิ่งไม้ พอยอดึงดึงใช่เลย
เดี๋ยวกลับไปที่เดิม คงเป็นกิ่งไม้ฮะ ไม่ใช่ปลา โอ้โหน้ำ
ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆ มีแต่น้ำอันนี้เยอะแยะ ต้นอันนี้ น้ำทิ่มเจ็บมาก ต้นมีแต่น้ำล้วนๆ ก็ได้ ม้วนปากไปนะ
โอ้น้ำ
พ่อสะวกไหล โอ้ เสียง
เสียงประทัดอะไรเงี้ย
ตกใจหมดเลย ให้จุดประทัดไล่นกกินข้าว
โอ้
โอ้ตัวน้อยหนึ่ง
ตัวปลา ไม่เอาตัวมันเล็ก
ตัวจิ้งนิง อ้าว
เอาสักที ช่วงแรกก็ติดที่ 4-5 ตัว เดี๋ยวมาจังหวะปลา โอ้
เป็นไรอะน้ำทิ่ม
เจ็บ
ออกไหม
ออกแล้วออกแล้ว
อ้าวเงียบไปเลยล่ะ
เงียบเลย อ่ะ ท้ายสุด ที่ว่าจะไม่ได้มีปลาก็ยังเห็นตัวปลา มาสูบน้ำสนาข้าวหรือมั้ง
ใช่ อืม
นี่
น่ามาแล้วมาแล้ว
ตัวนึง ก็ยังดี
โอ้ยลม ลมแรงมากๆ
เจอสัก 4-5 ตัวฝูงหนึ่ง ก็ยังดี ไม่ติดแล้วครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับ